สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee ครับวันนี้เราก็จะมาแบบที่ชื่อว่า Work at a Pizza Place นะครับนะ EP นี้เป็น EP ที่3ค่ะวันนี้เราจะมาเป็นพิซซ่า boxer นะครับนะวันนี้ผมก็ได้มาทำงานเป็นแพ็คพิซซ่านะครับนะโอ้โห แล้วดูพิซซ่าสิ แล้วมันกองกันอยู่อย่างนี้ล่ะอะเดี๋ยวเราจะเริ่มแพ็คกันเลยอะแบบนี้ ก็คือเราจะหยิบกล่องมาจากข้างบน แล้วก็หยิบพิซซ่าเข้ามาปุ๊บแล้วก็ปิดแล้วก็เอาส่ง แบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่ง่ายๆชึบแบบนี้แบบนี้ เปิดกล่องปิด เปิดกล่องใส่พิซซ่าปิดส่ง เปิดกล่องใส่พิซซ่าปิดเอา ถ้าเป็นโซดาไม่ต้องมีกล่องอะไรนะใส่ตรงช่องเล็กตรงนี้ได้เลยใส่ช่องใหญ่ไม่ได้ต้องใส่ช่องเล็ก แบบนี้ โอเค อาชีพนี้ก็ค่อนข้างง่ายพอสมควรเลยก็แค่แบบ เปิดกล่องแพ็คพิซซ่าอะไรแค่นั้นแล้วก็ส่งแค่นั้นมันไม่ได้มีอะไรเลยแต่ถ้าง่ายกว่านี้ผมว่าต้องเป็นแคชเชียร์เพราะเราแค่รอ เราก็แค่กดตามรูปแค่นั้นอะอันนี้ก็ง่ายพอๆกันแต่ว่าอันนั้นง่ายสุด นี่เห็นไหมง่ายมากแป๊บเดียวก็หมดละ <laughs> หมดละ อ่ะงั้นรอให้ พิซซ่ามาก่อนแล้วกัน ตอนนี้พิซซ่ามาอีกแล้วเราก็เริ่มแพ็คกันเลยมา รอตั้งนานกว่าจะมาอ่ะเปิดกล่องใส่ปิดปุ๊บส่งเปิดกล่องใส่ปิดปุ๊บส่งเรียบร้อย นี่อย่างนี้อย่างนี้ นะตอนนี้กล่องเหลือต้อง77เริ่มลดแล้วเปิดใส่ปิดส่งปุ๊บอย่างนี้ หยิบเปิดใส่ปิดส่ง หยิบเปิดใส่ปิดส่งปุ๊บอย่างนี้ อย่างนี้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  อย่างนี้อย่างนี้โอ๊ย โอ๊ยเอาโอ๊ยโอ๊ยช่างปล่อยไป นี่ นี่ชึบชึบโอเค แล้วก็ตรงนี้ใส่อย่างนี้ นี่ใส่เอา ไปไกลๆเลยไป <laughs> ไปไกลๆแล้วก็ไปจริงโอเค หมดเรียบร้อยพิซซ่าโอ้รอนานมากกว่าจะได้แพ็คถ้าแพ็คก็แป๊บเดียวเอง อ่ะงั้นรอไปอีกก่อนแล้วกัน โอ้รอนานมากมาสักที มาก็มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มานิดเดียวเองเนี่ยแล้วก็อ่ะใส่ ใส่ อ่ะเอาบัก อ่ะโอเค เอา โอเคอ่ะใส่ชึบปิดชึบโอเค แล้วก็ใส่อันนี้สีทองผมไม่รู้ว่าสีทองนี่คือมันจะได้เงินเยอะกว่าปกติหรือยังไงหรือเปล่า น่าจะใช่แหละมั้ง นะ อ่ะ ปิดปิดปึ๊บปึ๊บชึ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 บ ชึบชึบ ปึ๊บเรียบร้อยหมดแล้ว กล่องพิซซ่าเหลือตั้งเยอะเหลือตั้ง63กล่องเอามาอีกแล้วหนึ่งอันโอเค ชึบอ่ะชึบชึบชึบโอเค เรียบร้อยหมดอีกแล้ว พิซซ่าจะมาอีกไหม ไม่มา มาไหม ไม่มา ไม่มา โอเค ไม่มา งั้นก็รอพิซซ่ามาอีกก่อนแล้วกัน อ่ะ มาละพิซซ่า แล้วมารอบนี้ก็มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มา มาเริ่มใส่พิซซ่ากันเลย ชึบ อ่ะ ชึบ แบบนี้ ชึบ ชึบ แบบนี้ ชึบ โอเค ก็ อ่ะ โอ้โห ถ้าเกิดว่าเราแบบทำทีละหลายครั้งเลยได้ไหมอ่ะ สมมติผมจะลองแบบวางเยอะๆแบบ นี้ แบบนี้ แบบ ไม่น่าจะได้ อ่ะ ชึบ อ่ะ ชึบ เนี่ย เอายังไม่ได้ใส่หรอ ชึบ เอาหายไปด้วย อ่ะ ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็พิซซ่าตรงนี้ ทำไมมันกองกันอยู่เต็มเลย เหมือนจานที่ผมไม่ได้ล้างเลย โคตรเยอะ กองกันอย่างนี้แหละ อ่ะ ชึบ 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 อ่ะ โอเค ชึบ ชึบ เอาอันนี้ใส่ด้วยนะ ชึบ แบบนี้ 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 ชึบ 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 ใกล้หมดละ เหลืออีกประมาณ 3-4 อัน โอเค อันสุดท้าย เย่ หมดแล้ว รออีกก่อนแล้วกัน คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยขออภัยนะคะ เพราะมันไม่ค่อยมีคนทำอาหารนะ ก็มันก็อาจจะสั้นหน่อย อ่ะ ตอนนี้ก็ได้มาอีกแล้ว ออเดอร์ โอ้ กว่าจะมารอนานมาก อ่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมไปใส่ โอ้ย ผิดฝั่ง นะ ถ้าเอาใส่อย่างนี้เห็นไหม ช่องมันจะไม่สูงไม่พอ นะ เห็นไหม เผลอใส่อีกแล้ว ชึบแบบนี้ นี่ต้องอย่างนี้ ชึบ ชึบแบบนี้ แบบนี้ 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 ชึบ ชึบ ชึบแบบนี้ ชึบ โอเค ปั๊บ ปั๊บ ชึบ ชึบ ปั๊บ ชึบ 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 พึบ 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 โอเค แล้วก็กล่องสุดท้าย ชึบ เรียบร้อย อ่ะ ไหนๆผมก็ดูในช็อปแล้วมันมีของให้ซื้อเยอะเลย เรา ไหนๆเงินเราก็มีตั้ง 70,000 เราหาซื้ออะไรดีกว่า มันมีแบบพวกเกียร์อะไรพวกนี้ด้วย ผมเคยเห็นคนเขาเล่นสมาร์ทโฟนกันนะ ผมจะลองซื้อสมาร์ทโฟนดู อยากรู้มันทำอะไรได้อะ แค่นั้น ไม่มีอะไรละ อ่ะ แค่นั้นเหรอ มันโผล่ในแชทไหม ไม่มี ไม่ได้โผล่ โอเค แล้ว เพื่อแค่เปิดเพลง ริงโทนแค่นั้น <laughs> เพื่อ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ก่อกวนคนเหรอ ขอดูก่อนแล้วกันมีอะไร ผมเคยเห็นคนเขามาปั่นแล้วแบบเอาพวก snowball นี้มาปาใส่จะลองซื้อดูชึบ ไหนดูสิ เออจริงด้วยเนี่ย บางครั้งทำงานอยู่แล้วอยู่คนก็มาปาใส่ผมเป็นแบบปุบอย่างเงี้ยเลยอะเห็นไหมมันจะมีแบบพวก snow ปุบเห็นไหม น่ารำคาญเนี่ยแล้วแบบปลาไม่ใช่อะไรด้วยนะมันคือมันตกด้วยอะ นี่คืออะไร เฉพาะพรีเมียมเหรอพรีเมียมกี่ Robux ดูก่อนนะ เออ VIP 900แพงไปไม่เอาไม่ซื้อ ชีสเบอร์เกอร์ด้วยนี่ร้านพิซซ่านะ โอเคก็ นาฬิกาด้วยเหรอ Gravity Coil โอ้โห จะมีใครซื้อไหมนะ เออแต่ก็ถ้าใครไม่มีอะไรทำก็ลองมาดูหน้าช็อปก็ได้มีอะไรให้ซื้อบ้าง เราซื้ออะไรอีกดีอะซื้อไอ้นี่ไปฆ่าคนเดียว เราซื้อบอลลูนสีเขียวดี นี่มีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ตกแต่งบ้าน เดี๋ยวตอนจบ EP นี้เราก็จะเป็น หัวหน้า แล้วเราก็จะมาแต่งบ้านกันนะครับ ก็เราติดตามแล้วกันเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ค่ะ บ๊ายบาย